ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า หลายครั้งเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบต่างๆ ที่ขัดขวางให้ทำฮวงจุ้ยไม่ราบรื่น และการทำฮวงจุ้ยก็สำคัญมากที่จะเชิญท่านอาจารย์มาตรวจสอบความถูกต้อง
ห้องนี้สิ่งที่ผิดพลาดหนักหน่วงนะคะ คือตาดาดาดามพัดลมซึ่งเป่าเตียงอยู่ อาจารย์บอกว่า พัดลมตั้งตรงไหน
ก็พลังมันมาอย่างนี้
ครับพลังมาอย่างนี้
พลังมาอย่างนี้ กระจาย แต่ตรงนี้กลายเป็นศูนยากาศเพราะว่ามันถูก
อืม ค่ะ
ลมมันเป่าเงี้ย มันไม่ได้เป่าแค่นี้ถูกไหม
อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่
เวลาลมมันออกมาเนี่ยมันเป็นวง นี่อย่างนี้เลย
อ๋อ กระจายไปหมด
มันก็เลยทำให้เนี่ยทางด้านเนี้ยขาด
เท่ากับว่านอนเตียงก็
ขาดพลังเราไอ้ไอ้ตำแหน่งที่ที่ที่มันเป่าแบบเนี้ยที่มันขาดพลังเพราะว่าพลังมันมันมาจากนี่ถูกไหม
ค่ะ
พอมาปั๊บเนี่ยมันจะไปที่ที่ใต้ ตรงนี้คือที่ใต้ครับ
ค่ะ
ที่เราให้เขานอนเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนก้าว ครับ
ค่ะ
อ่ะตัดไม่ถึงตัวเขาด้วยแล้วตัดในทิศใต้ด้วยตำแหน่งทิศใต้พอขาดพลังปั๊บสิ่งที่ขาดคือกระแสเงินหมุนเวียน
อืม
เป็นว่า ก่อนเลย ใช่ไหมอ่ะแล้วเนี่ยจอพัดลมอย่างเงี้ย สุขภาพ โดยเฉพาะอาการปวดกระดูกกับปวดกล้ามเนื้อ มันเป็นภาวะหยิน
อืม อาจารย์บ้านบอกว่าใช่ด้วยนะ ถูกด้วย อาจารย์บอกนอนจออย่างนี้
ตรงเนี้ยค่ะเขาปิดช่องไม่ให้พุ่งไปอะค่ะ
ไม่เจ็บเข่าได้ไง
ก็เลยปิดตรงนั้น
โอ้นี่นี่นี่ปิดเดี๋ยวโอ้โหนี่ปิดแบบแน่นหนามากเลยนะ
โอ้โหบล็อกยังไง บล็อกเมื่อกี้ยังสงสัยเนี่ยซอกนี้
เออ บล็อกมาโอ้
คือช่างเขา
นี่
แล้วมันจะมี
มาทำ
เจ้า
แอร์ออกมาเหรอคะ
มันมีค่ะ มันก็ออก
มันก็ลงอย่างนี้
เจ้ามันก็ตัดไงมันก็กลายเป็นตัดพลังไปซะ
มา ไม่ได้เปิด
นี่ขนาดแอร์แค่แอร์แค่นี้เขายังนอนไม่ได้เลยพี่ดูดิ
เพราะ
มันมีไฟเหรอ
ไม่แต่ แต่
ใช่
เขานอนไม่ได้
นอนถ้าเย็นแล้วหนูจะเปิด
อาจารย์อาจารย์คะ แต่พอตัดแบบนี้ปุ๊บก็เท่ากับว่าเป็นม่านพลังไปไม่ถึงโต๊ะอาหารอีกป่ะคะหรือไง
มันคือมันคือเป็นมาก
อืม ก็นั่นแหละ
ลองลองเปิดให้ดูหน่อย
โอ้อะ
แต่ว่าไม่ค่อยได้ไม่ได้
คือ
ไม่ได้เปิดอะค่ะ
เฮ้ย
ค่ะไม่ได้เปิด
นานๆจะเปิด
นี่เดี๋ยวนะ อันที่ควรจะแน่นหนา ไม่แน่นหนา ประตูนะ
เออใช่
แต่อันนี้ควรไม่ต้องแน่นหนาขนาดนี้ แน่นหนามาก ดูสิ มันเป็นคานด้วย
เนี่ยเขาเหมาหมดเลย
อาจารย์คะ อันนี้เท่ากับว่าเป็นทั้งคานและกิโยติน
อืม
ไหม
อันนี้พี่หาเองใช่ไหมช่าง
พี่อัญชลีแนะนำ
ชื่ออะไรโอเล่
โอ้ชื่ออะไรชื่ออะไรบล็อกเลย
ใช่ใช่มันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ
นั่นแหละเขา
อะ
โอเล่
ที่แล้วที่ผิดอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือแบบนี้
แล้ว
นี่คือ
สีล่างๆอย่างนี้ไม่ได้
ประตูแบบนี้ ไม่ได้นะ อาจารย์บอกว่าเป็นประตูยาจก
เนี่ยสีล่างๆเนี่ย
เห็นไหมคะ ด้วยความวัสดุบางเบาเกินไป บานเรียบเกินไป แล้วก็ไม่เรียบร้อยนะ แต่ว่าบอกเลยว่าช่างช่างขี้โกงมาก เก็บตังค์ไปสามพันได้ประตูนี้มา
เขาเรียกประตูกรรมกร
ประตูกรรมกรไม่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็คือมันก็
คือคือมันมีอยู่ภายในบ้านสวรรค์ไง
ค่ะ
อ่า
มันก็เป็นนัยยะของพลังแบบนั้น
เออ
เขาก็เลย อันนี้เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไรคะสีลักลั่น
นี่คือแอร์
นี่นะ
สีแล้วก็มาดูแถวนี้
นี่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 
อ๋อยังเก็บ อ๋อโอเคก็
มันยังทำไม่ทำไม่เสร็จ
ก็ก็เหมือนกับทำไม่เรียบร้อย
ก็นั่นแหละมันไม่เสร็จไงเป็นหิน
ไม่เรียบร้อย ไม่เสร็จ ไม่สมบูรณ์
ก็มันเป็นหินเนี่ยตรงเนี้ยเป็นหิน
ชีวิตก็เลย ค่ะ
มันก็ตัดหยางไง
ค่ะ
แต่ไม่ได้เปิดนะอ๋อแต่ว่าพลังจากตรงนี้จะเป็นอย่างนี้
ทอนหยางไปอีก เพราะฉะนั้นพลังเนี่ยมันไม่ค่อยจะจะพ้นอ่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เลย
อยู่แค่นี้
อุปสรรคเรื่องการทำมาหากิน ก็เลยไม่ค่อยมีช่องทางในการทำ
ก็ที่ใต้เป่าลม ปกติพัดลมเนี่ยมันไม่จำเป็นเขาไม่ให้ใช้
เหมือนเขาใช้พัดลม
ถ้าจะ
อ๋อ
เยอะ
ใช้จะต้องเลือกจุด
ค่ะ
ต้องพัดจากจุดที่ดีที่สุดเนี่ยไปหา แล้วก็ต้องดูเส้นทางไม่ใช่อยู่ดีๆจะตั้งตรงไหนก็ได้
อืม อืม
โดยเฉพาะเนี่ย บ้านดาวเหินเนี่ย คือพลังมันเข้มข้น
อืม พอมันไปมันก็ไปเยอะ
เออ ไปก็ไปเยอะ ร้ายก็ร้ายเยอะ
อ๋อ
มันชีวิตอะเปลี่ยนเร็วดี รวยก็เร็วดี แต่ถ้าผิดมันก็กลับไม่ดีอย่างมาก
ปัญหาคือคุณคน on air ไม่ได้
เออ ก็จะดี
อ่ะป้าป้าป้าเดี๋ยวดูแก้ทีละอย่าง
on air ไม่ได้แต่อยู่คอนโดอ่ะเราจะอยู่ได้ยังไง
ก็ไม่เป็นไรอาจารย์บอกว่าจริงๆเป่าพัดลมเบาๆได้เพียงแต่ว่าขอให้อยู่ในตำแหน่ง
ไม่ใช่แล้วเนี่ยเนี่ยเทียบ
ต้องมีตำแหน่ง
ที่ใช่
เทียบกันเนี่ยเขาเข้ามาอยู่หนึ่งปีสองเดือน
ค่ะ
ตั้งแต่แรกที่อาจารย์มาตรวจคราวก่อน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าอะไร เขาค่อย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 ๆทำเคล็ด
นะเพราะว่า
อ่า แล้วกว่าจะเสร็จหนึ่งปีเสร็จมาสองเดือน อาจารย์ก็ว่าเฮ้ยถามอาจารย์ไม่เคยเห็นรายงานเขาเลย คือก็ยังไม่ได้รายงานด้วย แล้วที่มันช้าก็เพราะว่า
หมายหมายความว่ารายงานว่าชีวิตเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อะไรแล้วชีวิตเป็น
ก็ทำไม่จบ พอโผล่มาปั๊บขอตรวจบ้านอีกที
อืม
โอ้โห
เอา
เฮ้ยนึกนึกไหมนึกนึกภาพไม่ออก
โตอาจารย์ดีกว่าห้าปีมาหาทีแหละอ่า
เนี่ยอาจารย์อาจารย์ต้องบอกบอกเฮ้ยนัดนัดขอดู
ใช่
ขอดูรูปหน่อยดิ
ขอดูหน้าตา
แต่เขาไปฝึกวิชาบ่อย
เออ
เห็นบ่อยไปไปทีไรก็เจอกันทุกทีฝึกวิชาค่ะ
อืม
ได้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 
เรายังขยันแล้วก็คือด้วยความที่การเงินติดขัดตั้งแต่แรกด้วย แต่ถือว่าเขาเชื่อฟังอาจารย์มากนะ
ครัว
เพราะตอนอาจารย์บอกให้ย้ายก็ย้ายเลย
ไอ้ไอ้ครัวเนี่ยที่อาจารย์จะจะตีมเลยนะพอพอมันไม่ได้ตัดนี่นะ
ค่ะ
แล้วมันใช้กระจกเนี่ยมันใช้ไม่ได้
ค่ะ
มันจะต้องปิดฝ้า
อืม หมายถึงปิดฝ้าถึงแค่นี้
ติดฟ้าฟ้าสูงเท่าหัวเจ้าแม่
เออ
โอเคนะ
พอ
หรือไม่ก็คือเนี่ยแค่ระดับอย่างเงี้ยเพราะว่าพลังเนี่ย
เอาแค่ก็พอไม่ไม่แสง
มันยังว่าสูงสุดมันก็แค่เข่า
ค่ะ
ไม่เกินนี้
ป้าแค่สีเหลืองๆระดับ
ไม่งั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับ เพราะว่าเพิ่งสอนไว้บอกว่าไอ้ห้องประตูกระจกมันไม่เป็นประตู
อืม ค่ะ
พลังมันรั่วเข้าและออกได้
โอเค อ่ะ ก็เพิ่มเติมเนาะ
ติดฝ้าติด
แต่ว่าประตูนี้พอติดฝ้าแล้วก็ต้องปิดตลอดเวลา
สูงเท่าหัว
คือเข้าออกปิดตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะว่าเราเปิดกระจกเนี่ย
แล้วก็
นะอ่ะยกตัวอย่างให้ดู เราเป็นกับประตูกระจกแล้วลองดับไฟหมดแล้วเปิดไฟในนู้นเอาไฟออกออกมาที่นี่นะ
ค่ะ
เข้าใจไหมแสงไฟอ่ะ พลังแห่งแสงอ่ะ มันก็รั่วออกมาใช่ไหมอ่ะอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้
คือหมายความ
กำลังของการทำมาหากินอะเราอ่อนแรงเพราะมันรั่ว
อืม
เนี่ยอาจารย์ก็ว่าเฮ้ยทำไมฮะอยู่บ้านวัวแล้วทำไม ยังไม่มีงานอีกเฮ้ยมันผิดปกติมากเนี่ยเมื่อคืนโอ้โหคุยกันยาวเลยเนี่ยจนกระทั่งที่สุดแล้วห้าทุ่มกว่าอาจารย์บอกเฮ้ยนัดไปนอนเถอะไปพักผ่อนแล้วนั่นน่ะ โอ้ค้างใจอาจารย์แบบเนี่ยจนยันเช้าเนี่ยเมื่อเช้าอาจารย์ก็ยังถามมาอีก
อ่า ใช่ใช่ใช่
ค้างใจ
อ่าแต่ถือว่าแต่ถือว่าเจ้าบ้านเนี่ยนะ
ไม่ได้ ลูกศิษย์ไม่ลูกศิษย์ผิดปกติไม่สำเร็จนี่อาจารย์ต้องหาเหตุผล
แต่ อ่าแต่ถือว่าเจ้าบ้านเก่งมากนะ เพราะว่าวางเคล็ดให้ตัวเองเนี่ย ถูกตำแหน่งแล้วนะคะ
เก่งแล้วก็ลูกๆดี
โอเค
ใช่
แต่มันอ่านผลไม่ออก
เข้าใจเข้าใจ
คือคือจู่ๆแบบขอ <laughs> ขอขอลดไซส์บ้านลง เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เขาขอลดไซส์บ้านลง
อืม อืม
ให้ห้องมันเล็กลง จะไปอยู่ห้องแบบสตูดิโอ
เพื่อจะประหยัดเงี้ยเหรออ๋อ
เพราะมัน ไม่ไหวค่ะ
มันตึงมือแล้ว
เพราะค่าใช้จ่ายมันไม่พอเลี้ยงลูกอะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ลูกสี่ด้วย
มันไม่มีปัญหาหรอกไอ้ไอ้ไอ้อย่างนั้นอ่ะ เป็นแต่เพียงว่ามันไม่เราไม่ได้รับรายงานไง มันช็อกอีตรงที่เฮ้ยนึกไม่ออก
อืมอืม
ปกติอาจารย์จะจำได้หมดอ่ะ
ไปงั้นก็
แต่พอนึกไม่ออกปั๊บโอ้โหเครียด มันเกิดอะไรขึ้น เพราะต้นทุนอ่ะ มันก็ไม่โอเคแล้วอ่ะ เนี่ย ลูกสอง หมูสองไก่สองแม่เก้า ยังไม่ทันเข้ายุคเก้ายุคแปดก็แย่แล้ว ไฟเผาดินแห้งใช่ไหม
ครับ
อ่ะพอเข้ายุคเก้าตัวเวลามาอีก ไฟเผาดินแห้งอีก ลูกสองคน ก็เหมือนซ้ำเราอ่ะ อ่า เนี่ยแล้ว <laughs> อีกคนก็หกหกเก้า
มีแต่คนตะวันตก
แล้วเก้าเก้าอีกคนก็เก้า
อืม
ก็เป็นไฟหินอีก
ค่ะ
เนี่ยก็คืออันเนี้ย ถ้าไม่อยู่อย่างเงี้ย คุณไปนานแล้ว
เพราะหนูจำได้ที่อาจารย์ดู แล้วหนูก็ดูคลิป แล้วก็เอาคลิปให้ลูกดูด้วย
อืม
ที่อาจารย์บอกที่บ้านบริษัท
อืม
อืม
แล้วก็ไม่ย้ายก็ไม่คบคน
ก็นั่นแหละ
ลูกก็ถึงยอมเชื่อฟังไม่งั้นเขาก็ต่อต้านอยู่
เออ อ่าแต่มันก็ดีขึ้นไม่ใช่เหรอเป็นแต่เพียงว่าเนี่ยคุณทำช้าเท่านั้นเองก็ไม่ได้โทษอ่ะเป็นแต่เพียงอาจารย์อยากรู้นะว่าทำไมมัน
ใช่ค่ะ
มันถึงไม่ปัง
อาจารย์เป็นห่วงแล้ว
เออ ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าโอ้โห พอดูข้อมูล ยังไม่เห็นยังมันนึกภาพไม่ออกไงเพราะว่าปีกว่าไม่ได้เจออ่ะ
อืม พอดูข้อมูลก็หัวจะปวดว่าสั้น
โอ้โหไม่เคยเจอว่ะเอาเตียงมาจ่อเอาเอาพัดลมมาจ่อเตียง
เอาพัดลมมาจ่อเตียงอ่า
ไม่แล้วมันกลายเป็นยิ่งยิ่ง
ยิ่งซ้ำเติมก็
ยังดีนะไม่เหน็บชาเนี่ยถ้าสามปีเมื่อไหร่เนี่ยมันจะชาแบบ
ไม่ อ๋อมันจะไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
อ๋อ ค่ะ
เขาเรียกลมเข้ากระดูก
อืม นี่ดีนะ
อ๋อ
ดีนะเชิญอาจารย์ไว
หนูก็รู้สึกมันแย่ไงไม่รู้หนูปรึกษาอาจารย์ว่าถ้าหนูเปิดแอร์นี้
กำหนด
แล้วก็แบบปล่อยให้ห้องเย็นก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้
เพราะ
ได้
ได้
ลูกชายก็ไม่นอนพัดลมเหมือนกัน จะ
ดี
อืม
ได้ไม่ปวด
ได้
เปิดแอร์ดีกว่าค่ะ
ค่ะ แต่บ้านฝั่งนู้นต้องเปิดแอร์ตอนคืนก็ไม่ตัดอีก ตอนคืนไม่ได้ตัดเพราะทุกทีต้องตัดใช่ไหมคะ
มันต้องตัด
แล้วกลางคืนทำไงอะคะ
ก็เมื่อกี้นี้ผมแนะนำว่าให้เขาต้องไปทำเป็นบาร์มุ้งลวดแล้วก็ติดบานเกล็ดบังเอาไว้
แง้มเอา
อ่าแล้วเปิดได้เพราะว่ามันเหมือนปกติทุกบ้านที่เราแนะนำนะตอนคืนก็ยังเปิดได้นะเพราะว่ามันมีบานเกล็ด
อ่า ใช่ใช่
บังอยู่
แล้วก็เปิดแต่เปิดแอร์ด้วย
แต่ให้บานใหญ่ เปิดแอร์ได้
ใช่
อ๋อได้
เออ
มันก็จะนิดหน่อย
ระบายอากาศไปนิดหน่อยไม่ไม่เยอะไม่เยอะ
แต่มันระบายอากาศด้วยไม่มีอะไรแต่เพราะมัน
เพราะว่า
เปิด
มีบานเกล็ดมีฟิล์มอย่างนี้ไงมันบังอยู่
ตีบานเกล็ด
ตีตี
ปล่อยบานเกล็ดแล้วก็
ทั้งทั้งบานลงมาเลยเออ
กรุด้วยกรุด้วยมุ้งลวดอีกรอบ
ส่วนเรื่องลวดไงจะได้ไม่มีฝุ่นเข้า
ครับ อ๋อฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็ฝั่งไหนนี้ไง
วันนี้วันนี้แจ้งแจ้งลูกชายแล้วลูกลูกเข้าใจนะ
หมายถึงด้านกระจกอะ
แล้วคานคานที่บังแอร์อยู่นี่จะเอาไงดีวะเนี่ย
เออตรงแอร์เนี่ยค่ะ
ฮะ
ล็อกออกเหมือนเดิม
ที่ปิดแอร์อยู่
ที่ติดแอร์อะ
ไม่ถ้าไม่ค่อยได้ใช้ไม่มีปัญหา
ถ้าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
มันไม่ได้กระทบ
งั้นแต่ว่าเราควรจะแขวนลูกแก้วก็ได้
มันกลายเป็นเป็นม่านตัดอากาศ
แต่เขาไม่ได้ใช้
อ๋อ
ครับถ้าเปิดปุ๊บแอบจะมองอย่างนี้อย่างเดียว
ไง
อ๋อ
เออ
ใช่
แต่ถ้าไม่เปิด ไม่เป็นไร
ก็ไม่เปิดก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องแขวนอะไรไว้
แต่ว่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอก
โอเค
กำหนดตำแหน่งติดพัดลมตั้งพัดลม
มันเหมือนกับฝังอยู่ในฝาไป
แล้วสีที่ยังรักลั่นอยู่
บนเพดาน ก็เอาไว้เอาไว้ทาให้มัน
ก็ต้องทา
อ๋อค่ะ
ต้องเกลือ
เกลื่อนเกลื่อนอะ
ได้
แค่เกลื่อนเท่านั้นแหละ
ค่ะ กระจกนี่ก็ปิดฝ้า
ติดสติกเกอร์ฝ้า
ติดสติ๊กเกอร์เท่านั้นน่ะ
ได้
เออเนี่ยแค่แค่ระดับสีเหลืองนั่นแหละ
สีเหลืองก็ได้สติกเกอร์ฝ้าไม่เอาลายนะคะ
แบบ
ฝ้าธรรมดา
แบบนี้ได้ไหมคะที่เขาติด
ใช่ใช่ค่ะ
นั่นแหละที่
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วแล้ว อ๋อค่ะ เพราะตอนแรก <coughs> บอกให้ติดแค่ข้างนอกตรงประตูครัวพอค่ะมัน
นี่ติดด้านในนี้นะไม่ไม่ไม่ได้ติดไม่ไม่
ค่ะตอนแรกไม่รู้
ตอนแรกไม่รู้
ได้ติดด้านในครัวนะต้องติดด้านนี้นะ
ค่ะ ต้องติด
ข้างนอกด้านนี้ด้านนี้
ขาได้
ได้ที่อยู่
เนี่ยข้างนอกเนี่ย
ด้านที่เราจะเดิน
ได้ค่ะ
กระจกด้านนอกนี่เออไม่ใช่ติดด้านในเดี๋ยวผิดอีก
ค่ะ ได้ แล้วอันนู้นพอไหมคะ ติดแค่นั้น
อะไร
ได้สติกเกอร์ฝ้าได้ได้พอค่ะ
ฝ้าค่ะติดแค่ฝ้า
สติกเกอร์ฝ้า ตรงนั้น
พอ อันนั้นพอ
พอแล้วพอแล้ว
ค่ะ
แต่ตรงนี้เราไม่อยากไม่อยากให้คือครัวมันเป็นจุดรั่ว
ได้ แล้วเหรียญข้างบนฝั่งนี้ต้องติดไหมคะ
ติดสิ
ติดไปถึง
สุดนู่นเลยสิบสิบเหรียญติด
สุด
ติดสุดนู่นเลย
สุดกำแพงกระจกเลยใช่ไหมคะอ๋อ
เออ
ใช่
อย่างนี้ต้องติดต่ำลงมาถูกไหมคะ
อย่าง
จะได้
ไม่ต้อง
นี้แหละ
ยาว
สุดสุดนู่นเลย สุดบนนู่นเลย ถ้าติดถึง
หมายถึงสุดเลยเหรอคะแล้วไปแค่ขอบแอร์เหรอคะ
เออ
หรือว่าไปถึง
มาให้ไปยุนู่นเลยดิก็ติดติดในระดับล่างเลยนะเนี่ย
กระจก
ติดเท่ากับตรงนั้นน่ะ
ใช่ค่ะเนี่ย
ไล่มา
ไล่ไล่ตรงมาเลยใช่ไหมคะ
ถ้าไม่งั้นก็ใต้ฝ้าแอร์เออ
ใต้ใต้ตัวเนี้ยไล่มาก็ได้
เออ ไล่มา
แต่อาจารย์ให้ใช้สิบเหรียญ
ให้เป็นแนว
สิบเหรียญใช่ไหมคะ
สิบเหรียญ
อืม
แล้วก็แขวนลูกแก้ว
แขวนลูกแก้วตรงผนังเหรอคะ
ก็ฝั่งนี้ลูกฝั่งนู้นลูก
ข้างละลูก
ข้าม
ตรงกลาง
ตรงกลาง
กลางผนัง อ่ะตรงนั้นลูกหนึ่ง
อ๋อ หมายถึง อันนี้ลูกอันนู้นลูก
ใช่แค่
จ้า
อ๋อ
นั้นแหละ
ตรงหน้าห้องน้ำด้วยนะจ๊ะ
ค่ะค่ะ ห้องน้ำสองฝั่งป่ะคะ
จ้า
ค่ะฝั่งฝั่งนี้ให้ในห้องน้ำหรือว่าตรงประตูนี้ค่ะ
คืองี้ตอนเนี้ยเท่ากับภายในเนี้ย ถ้าสมมติพอปิดประตูเสร็จปั๊บใช่ป่ะภายในเนี้ยมันเท่ากับตำแหน่งเนี้ยแหว่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วพลังมันหายไป
ค่ะ
ตอนเนี้ยเราพยายามคืนพลังดินมันกลับมาเขาเรียกพลังดินพลังฟ้าเนี่ยคืนมันกลับมา
ค่ะ ค่ะ
เหรียญที่มันหันเนี่ยมันเป็นพลังฟ้า
ค่ะ
แต่ว่าลูกแก้วที่เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มพลังดิน
ค่ะ
เออ มันจะต้องเป็นหยินหยางดินฟ้าดิน
ค่ะ
อ่ะ เนี่ย อันนี้แค่ลูกลูกเดียวไม่ได้เดินให้ติดเยอะแยะ แต่ว่าเหรียญอ่ะ มันจำเป็นเพราะว่ามันจะต้องกินอาณาเขตที่ขาด
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋ออันนี้หนูไม่รู้ติดถูกไหมคะ
เดี๋ยวให้เขาเช็ค
ค่ะ
อ
ต้องเช็คองศา
องศามันจะมีอง
แต่ใช่แบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ถูก
ใช่
ใช่แต่ว่ามันจะต้องมีองศาของมัน
ต้อง อ๋อค่ะ
จัสตินจัสตินไม่มีลูกไม่มีสมุดจดเหรอ
อัดเก็บเสียง
เอาจดจดหน่อยเดี๋ยวบางที
จดจดหน่อยเดี๋ยว
จะได้จำแม่นๆนะ
อัดเสียง ลูกอัดเสียงลูกเอามาวางบนโต๊ะก็ได้
อ๋อ
อัดเสียงรวมโต๊ะเลยลูก
จะให้ แต่พี่เคยระบุตำแหน่งบนช่างประจำตัวของลูกทุกคนให้แล้วนี่
เวลาที่ถามคือได้ค่ะ
ค่ะหนู
อืม
ทุกครั้ง
ทำหนูทำบ้างแล้วไม่รู้ถูกป่ะที่บ้านนู้น
โอเค
เวลาที่ถาม
ค่ะ
ทำที่บ้านนู้น
ลูกจะได้ไหม
ทำเนี่ยค่ะทำที่ห้องหนูแต่ลูกสาวหนูทำตรงโต๊ะทำงานเขาอะค่ะ
เขาทำในห้องนู้น
โต๊ะเรียน
คือถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณมาเติมตำแหน่งเหมือนช่างประจำตัวของเขาในห้องนี้
โต๊ะเรียนเขา
แล้วเขียนชื่อนามสกุลความปรารถนาเขาเอาไว้ในตำแหน่งนั้น
ได้ไหม
อืม
อ๋อ
ๆอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
มีมีคนนี้คนเดียวที่อยู่ตรงเนี่ยค่ะ ประตูเนี่ยของเขา
ไม่จริง ๆโต๊ะเรียนของลูกสาวที่กำลังจะสอบนั่งตรงนั้นดีนะคะ
อ๋อ ตรงนี้เหรอค่ะ
เขาเป็นมงคลของเขาพอดีใช่ไหม
เขาเป็นไก่สองตรงนั้นเป็น
อ๋อ
NE
อืม
แต่ว่าตรงเนี้ยเป็น N ไม่ค่อยได้
ไม่ไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอก เอากระดาษมาแผ่นหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขียนความปรารถนาของเขาไว้
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ดินสอสีแท่งแค่นั้น
ที่
ก็นั่นนะ
ตรงนี้
เออ
เฉพาะผู้หญิงของเขา
เฉพาะเขา
ช่วงนี้เขานั่งทำนั่งโต๊ะเรียนตรงนี้ก็ได้
อ๋อให้เขานั่งตรง
อืม
มันเป็น NE
ไม่เอาสมุดสมุดบันทึก
ค่ะ
แต่ว่ากระดาษแผ่นหนึ่งอะดีที่สุด เขียนไว้แล้ว หาแก้วใบหนึ่งอะแล้วก็ม้วน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เสียบ
เนี่ยมันอย่างเงี้ย
ดินสอเหลาแล้ว
ค่ะของ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เอากระดาษม้วนนั่นน่ะ
เขามีอยู่ชุดหนึ่งที่โต๊ะเขาย้ายมา
นี่ไงเขารู้
มันอย่างเงี้ย
นี่เลยใช่ไหมคะ
อ่าเอามาตั้งใส่กระดาษ
แล้วก็เอากระดาษไปเสียบนี่ไงอย่างเงี้ย
อ๋อ
ม้วนนะ เสียบ
ค่ะ เขา
ทุกคนอ่ะ
ย้ายของเขามานี่ได้ใช่ไหมคะ
ได้
นี่ไง
ที่เขาทำอยู่แล้ว อ๋อค่ะ อ๋อทุกคนทำโต๊ะนี้ได้หมดเลยค่ะ
ได้
อ๋อทั้งสี่คนเลย
อืม
อ๋อโอเค ก็คนละแก้วชุดอย่างนี้
จ้าเขาเขียนชื่อผิดไว้เลย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจำไม่ได้
ค่ะ
เขาไม่ได้ห้าม
แล้วเริ่มต้องทำวันตัวเขาใช่ไหมคะ
แต่วันวันวันช่วงที่จะสอบ อยากกินเนื้อ
ค่ะ
อยากกินไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่เค็มเนื้อสัตว์
รสเวนไฟ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
วันที่จะสอบ
อ่าสามอย่าง
กินแต่ลูกเกด
ค่ะ
กินลูกเกดสิบ
กินลูกเกด
อ๋อ กิน
ลูก
สิบลูก
ลูกเกดสิบลูก
ก่อนไปสอบ
แล้วก็ซุปฟักทอง
ค่ะ ซุปฟักทองค่ะ
ซุปฟักทองบัวฟักทองเนี่ย
อ๋อ
เหตุเสริมความสำเร็จ
ค่ะ ตอนนี้
กินเป็นประจำ
ลูกคนเล็กคนเล็กเขาเชื่อเยอะมากเขากินทุกวันเลยลูกเกดคนนะคนคนเล็กวันนี้ไม่อยู่
เอาวันที่จะสอบ
ไม่แล้วเขา
ค่ะเขากิน
หมด
เขา
ตั้งแต่เนี่ยเริ่มกินเพราะเขาจะสอบม
อ๋อ
หมดเป็นโลอะ
หนึ่งอะค่ะ
จะสอบ
กินทุกวัน
ไม่แล้วเขาวันนี้ไหม่ล่ะ
วันค่ะ
เขาเขาผลการเรียนเขาดีขึ้นแล้วเขา
คนนั้นเขาเก่งอยู่แล้ว
ชาวน้องชาวครับ
คนนั้นเขาเรียนเก่งค่ะ ที่หนึ่งตลอดค่ะ
โอเค พอฟังพอฟัง
โอเค
ค่ะได้ค่ะ